สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนตู้แอร์ All New D-Max แบบง่ายที่สุดนะครับ จะเป็นยังไงไปดูได้เลยครับ และรุ่นที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ เป็นรุ่นตอนเดียวนะครับ จะไม่มีคอนโซลครอบเกียร์นะครับผม ถ้ารุ่นอื่นมีก็ต้องถอดตรงนี้ด้วยนะครับ ไปดูวิธีการถอดกันเลยครับผม เริ่มแรกนะครับ ด้านนอกนะครับจะมีน็อตวาล์วหนึ่งตัวครับ เป็นน็อตเบอร์สิบครับผม ขั้นตอนต่อมาเราจะถอดมือจับออกนะครับ จะมีน็อตสี่แฉกสองตัวครับ ถอดเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อมาเป็นเก๊ะเก็บของครับ ถอดออกโดยการเปิดแล้วก็ดึงขึ้นมาครับ ครับ จะเจอรูปแบบนี้นะครับ จะมีน็อตอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับ เมื่อเปิดออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเรามาเปิดพลาสติกข้างๆนี้ออกครับ เปิดออกมาจะเจอน็อตคานหนึ่งตัวครับ เบอร์สิบสองครับ หลังจากนั้นก็เปิดฝาครอบลำโพงออกครับ อันนี้เป็นน็อตเบอร์สิบหนึ่งตัวครับ ด้านล่างมีน็อตคานอีกหนึ่งตัวครับ เบอร์สิบสองครับผม เราทำการถอดกันเลยครับ หลังจากนั้นถอดปลั๊กด้านล่างครับ น็อตยึดตู้หนึ่งตัวครับ น็อตเบอร์สิบครับ ใต้กล่องพัดลมครับ มาฝั่งคนขับกันบ้างครับ ถอดแผงล่างออกนะครับ จะเจอกล่องฟิวส์นะครับ เจอน็อตคานครับ ถอดน็อตคานก่อนเลยครับ น็อตเบอร์สิบสองครับผม หลังจากนั้นถอดกล่องฟิวส์ครับ น็อตเบอร์สิบหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็น็อตสี่แฉกอีกหนึ่งตัวครับ อยู่ด้านล่างครับ ครับ ถอดออกมาจะเจอปลั๊กไฟต่างๆนะครับ อันนี้ต้องถอดออกด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปถอดน็อตยึดคอพวงมาลัยครับ มีสี่ตัวครับ ตรงที่แต้มสีแดงๆไว้ครับ ครับ หลังจากนั้นฉีกพรมออกมาครับ เจอน็อตคานตัวกลางหนึ่งตัวครับ ทำการถอดออกครับผม ด้านบนเปิดฝาครอบลำโพงขึ้นมาครับ เจอน็อตเบอร์สิบเหมือนฝั่งนู้นเลยครับ ถัดมาตรงกลางครับ งัดฝานี่ออกนะครับ จะเจอน็อตอีกหนึ่งตัวครับ แค่นี้ก็ถอดคอนโซลได้แล้วครับ คอนโซลจะมาพร้อมคานแล้วก็ตู้แอร์เลยนะครับ เรายกไปทั้งชุดเลย นี่ครับ สภาพหลังจากยกคอนโซลออกไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้ครับ เหลือพวงมาลัย เหลือขายึดคานนะครับ ครับ จุดยึดน็อตต่างๆนะครับ อันนี้ผมได้วงให้ดูนะครับ จุดยึดน็อตทั้งหมดนะครับ ถอดออกแค่นี้นะครับ ก็จะยกคอนโซลกับถอดตู้แอร์ออกมาได้แล้วครับ ทำการเปลี่ยนนะครับ หลังจากเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการประกอบกลับนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ จะสังเกตว่าผมไม่ได้รื้อวิทยุชุดควบคุมแอร์เลยนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ไม่ได้รื้อนะครับ เหมาะสำหรับรุ่นที่มีจอมีอะไรตกแต่งมาอย่างเงี้ยครับ เราไม่จำเป็นต้องรื้อออกนะครับ สะดวกมากครับวิธีนี้ครับ ครับผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ